สอนเข้าเซิร์ฟ V เจ็ดสิบสี่ ครับผมพิมพ์ไปเลยครับ เจ็ดสิบสี่ ที่ TikTok กด Enter ครับผมก็จะมีช่องแบบนี้ครับ กดที่หน้าโปรไฟล์จะมีลิงก์ให้กดเข้าคลิกเข้าไป แล้วก็จะมีบอกว่าให้กดดำเนินการต่อกดดำเนินการต่อคลิกเข้าไปปั๊บส่วนใครที่เข้าไม่ได้อยากจะพิมพ์ก็มาที่เบราว์เซอร์นะครับผมคลิกเข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับแล้วก็พิมพ์ L N K จุด B I O slash เจ็ด Z I P สี่ แล้วก็กด Enter ครับผมก็จะมาที่หน้าเดียวกันแบบนี้ครับผมรายละเอียดก็จะมีแบบนี้ครับเป็นช่องไลฟ์ช่องลงคลิปบ้านแดงบ้านฟ้า Donate Discord มีทุกอย่างที่นี่เลยครับผมส่วนใครที่เข้าลิงก์ V ได้คลิกมาที่ลิงก์ V ครับลิงก์ V Private Server คลิกเข้ามาแล้วก็มันก็จะตัดมาที่หน้าเกมคลิกแล้วก็รอมาโหลดแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็จะเข้าเกมประมาณนี้ครับผมเข้าเกมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยส่วนใครที่เข้าแบบลิงก์ V ไม่ได้อายุไม่ถึงหรือว่ากดแล้วมันไม่ขึ้นต้องไปตั้งค่าเราก็ยังไม่ได้สอนตั้งค่าแต่ว่าอยากจะเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มได้ครับผมมาที่หน้าเดิมเมื่อกี้นี้เลยจะมีอันเลื่อนอันที่สี่ลงมาคำว่าเพิ่มเพื่อนครับผม add friend กดมาครับตัวเขียวแบบนี้ครับเป็นเจ้าของเซิร์ฟ V กดเพิ่มเพื่อนมาเพิ่มมาครับผมแล้วก็เข้าได้เราลองกดเข้าลิงก์ V ครั้งหนึ่งอาจจะเข้าได้อีกทีนึงก็จะมีรายละเอียดก็มี Donate Discord อะไรก็อย่างที่บอกครับแต่ก็มีช่องไว้สำหรับไลฟ์ช่องสำหรับลงคลิปส่วนช่องไว้สำหรับลงลงคลิปอะครับไม่มันมีปัญหาเล็กน้อยก็เลยทำช่องไว้สำหรับไลฟ์อีกหนึ่งช่องเพื่อที่จะให้ปัญหาอยู่ช่องไลฟ์จะได้ไม่ไปมั่วกับช่องคลิปฝากกดติดตามทั้งสองช่องด้วยครับผมขอบพระคุณครับนี่กดเปล่าเยี่ยมเลยแบบนี้ครับผมก็ช่องสำหรับลงคลิปก็จะมีอย่างนี้ครับผมข้อมูลรายละเอียดความรู้จะอยู่ที่ช่องนี้ส่วนช่องบันเทิงจะไปอยู่ที่ช่องช่องไลฟ์แทนนะครับขอบคุณทุกคนมากมากๆนะครับที่อยากเล่นด้วยแล้วก็ทำตามจนเล่นด้วยกันได้นะครับบ๊ายบาย